ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ต้องวิ่งออกไปให้ไกลกว่านี้ ฝูงหมาป่าจึงจะแยกย้ายกันไป จะได้เหลือตัวที่ขู่ขวัญหลินชิงน้อยลง เฉินจิน ทำไมหรอ มีเบาะแสแล้วอย่างนั้นหรือ ข้ามีความรู้สึกว่าหลี่หลานเกออยู่ฝั่งตรงข้าม <sighs> เหนื่อยจัง ข้าจะวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว หรือจะต้องมาตายที่นี่ ไปลี่เฉินจิน ถึงเวลาที่ต้องปรากฏตัว ทำไมถึงไม่อยู่ ต่อไปนี้เจ้าจะไม่ได้เจอข้าแล้วนะ อ้า ขอโทษนะ หลานเกอ ข้ามาช้าไปแล้ว ทำไมเจ้าถึงเพิ่งมา อีกนิด ข้าเกือบจะถูกหมาป่ากัดตายอยู่แล้ว ข้าไม่ดีเอง ไม่คิดให้รอบคอบ โชคดีที่เจ้ายังไม่ตาย เฉินจิน นางเจอกับฝูงหมาป่าเข้า เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว แม่ทัพเจ้า กลับค่ายไป ค่อยคิดบัญชีกับเจ้าทีหลัง รัชทายาท พาแม่นางหลี่กลับค่ายไปก่อนเถิด ถ้าจัดการกับสัตว์ร้ายพวกนี้เรียบร้อยแล้ว จะกลับไปรับโทษด้วยตัวเองขอรับ หมาป่าบนภูเขามีเยอะมาก พวกสัตว์กินพืชก็น้อยลงไปเรื่อยๆ ข้าต้องจัดการให้ดีซะแล้วล่ะ หลานเกอ เจ้าตื่นแล้วหรือ ต้องการทานอะไรหรือไม่ นี่ท่านดูแลข้าตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอ ช่วยหลินชิงหรือยัง เมื่อคืนนางบาดเจ็บ เลยหลบอยู่ในถ้ำ เจ้าสบายใจเถิด เจ้าเหวยหูช่วยนางไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังพักผ่อนอยู่ในค่ายนี่แหละ ท่านรู้หรือเปล่า ว่าหลินชิงเป็นผู้หญิง เจ้ารู้แล้วอย่างนั้นหรือ แม่นางหลิน เป็นหลานสาวของหัวหน้าแพทย์โรงหมอหลวง และเป็นคู่หมั้นของเจ้าเหวยหู ที่แม่นางหลี่ปรากฏตัวอยู่ที่ค่าย ล้วนเป็นเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลเป็นคนจัดการ จุดประสงค์ก็เพื่อจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเจ้าเหวยหู หลี่เกอ เจ้าดีขึ้นหรือยัง หลานเกอ ในเมื่อแม่นางหลินมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าแล้ว งั้นข้าขอตัวก่อนนะ แม่นางหลิน ข้ารู้สึกดีขึ้นมามากแล้ว แผลของเจ้าล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ข้าพันแผลเรียบร้อยแล้ว อีกไม่กี่วันคงดีขึ้น หลี่เกอ ข้ามีคำถามอยากถามเจ้า เจ้ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับรัชทายาทงั้นหรือ เมื่อคืนนี้เขาดูแลเจ้าทั้งคืนเลย ไม่มีความสัมพันธ์ใดหรอก ข้าเป็นหมอที่รัชทายาทเป็นผู้แต่งตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะได้ติดตามดูแลเขาน่ะ ง่ายเช่นนี้เลยหรือ ข้าดูสายตาของฝ่าบาทตอนมองเจ้า ไม่เหมือนผู้ใต้บังคับบัญชา กลับคลับคล้ายคลับคา คนที่อยู่ในใจเสียมากกว่า ข้าดูเจ้ากับแม่ทัพเจ้าเอง ก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกัน รัชทายาทบอกข้าหมดแล้วล่ะ ใช้ชื่อว่า ฝึกประสบการณ์ในค่ายทหาร แต่จริงๆแล้วมาปลูกต้นรักกับเจ้าเว่ยหูนี่เอง ทำไมท่านรัชทายาทถึงพูดเรื่องเช่นนี้กับแม่นางได้ ท่านอย่าบอกแม่ทัพเจ้านะเจ้าคะ เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตนเองมีคู่มั่น เขายังไม่รู้ตัวเองอีกว่าตัวเองพาภรรยามา เช่นนั้นเจ้าก็คงหนีตามสามีมานะสิ <laughs> ขาข้างนี้ของเจ้าตีบแล้วล่ะ เลือดไม่มีการไหลเวียน อาจจะรักษาไว้ไม่ได้แล้วล่ะ ขอร้องเถิดหมอลี ช่วยรักษาขาของข้าด้วย ได้ยินมาว่าแถวบริเวณนี้มีน้ำพุร้อน ข้าจะพาเจ้าไปแช่สักหน่อยแล้วกัน รอให้ความร้อนของน้ำพุร้อนซึมเข้ากระดูก แล้วค่อยบำบัดด้วยการฝังเข็มแล้วกัน เพียงแต่บ่อน้ำพุร้อนต้องเดินไปไกลอีกหน่อย ข้าคนเดียวอาจแบกทหารคนนี้ไปไม่ได้ เจ้าจะพาเขาไปน้ำพุร้อนงั้นหรือ เจ้าแบกเขาได้งั้นหรือ ข้าต้องหาคนมาช่วยข้าอยู่แล้วล่ะ ท่านไม่ต้องห่วง หาคนอื่นไปทำไมกัน เดี๋ยวข้าไปกับเจ้าเอง เหมืออะไร ไปกันได้แล้ว เจ้าเหวยหูคนนี้สนใจทหารเจ็บตั้งแต่ตอนไหนกัน เจ้าก็เดินระวังหน่อยล่ะ บนพื้นมีแต่เศษหิน หกล้มไป อาจเลือดตกยางออกได้ เอ๊ะ หมอนี่เป็นอะไรไป บาดเจ็บตรงไหนงั้นหรอ ขอบคุณท่านแม่ทัพมากขอรับ หากข้าน้อยหายดีแล้ว จะรีบออกรบฆ่าศัตรูทันที เช่นนั้นก็ต้องดูฝีมือของหลี่เกอแล้วแหละ รอรักษาให้หายดีก่อนค่อยว่า เจ้ามองอะไรหรือ เห็นแล้วใจจะวาย เจ้าบาดเจ็บจริงๆด้วย เออ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรัก แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ